สวัสดีครับนะท่านผู้ชมทั้งหลาย ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Spiral Knights กันเป็น part ที่ เจ็ดอีกแล้วนะ ก็มาเล่น เหล็ก เหล็กเดิมนะ แต่ว่า อี พี ใหม่นะ ก็คือด่านใหม่ ขอให้ด่านนี้ได้กลับบ้านนะฮะ โหหิมะด้วยเมื่อกี้ รู้สึกมันเป็นมันเป็นฤดูเลยนะเมื่อกี้ฤดูใบไม้ผลิอันนี้ฤดูอันนี้ฤดูหนาว ต้องฟันเนี่ยเออเอาดิ เออเอาดิมาไฟกันไอ้น้องมาพี่พร้อมพี่พร้อมพี่พร้อม เออ ของใหม่ก็ไม่ได้ยังมาให้หมูอีกขอให้ด่านนี้ผ่านไปได้ของใหม่เถอะไม่ได้ของใหม่นี่โดน เออฟันดิฟัน เออเป็นไงล่ะ ดับไป เออฟัน จะเป็นเขาวงกตทำไมเนี่ยเออ เอ้ยบึ้มเจ็บ เอ้ยเจ็บนะเนี่ยบอกนะเจ็บ ฟันเออออกมาได้แล้ว โอเคโอ้โหนี่น่าจะเป็นขนส่งสัตว์เลี้ยง เออมีให้เหยียบทำไมมันเป็นแนวนี้น่ะเออแนวนี้ไม่ค่อยถนัดแล้วเนี่ย โอ้โหน้ำแข็งด้วยเดลลี่น้ำแข็งด้วยทำไมดันเอ้ยไอตัวนี้ เฮือแข็ง ไอตัวนี้ตัวฮิวเออฆ่าทิ้งก่อน ได้ตัวนี้เป็นตัวฮิวเออ เฮ้ยเอ้ยจะแข็งเหรอเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมให้แข็งเยือกแข็งเราได้หรอกตัวเก่งนะอ้ว ต้องบอกก่อนตอนเดินเนี่ยปึ๊บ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 ฟืบ เฮ้ยชึบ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 รีบรีบเดินเออรอดละ เฮลนี่เก็บไปก่อน เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยลืมลืม ลืมไอ้ตัวนี้เลยอุ้ยต้องมีมาบูกับมัน ตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ย ไม่เป็นไรคิวก่อน อ่าตายแน่ตายแน่อะไรเนี่ยทำไมมันเดินไม่ได้ เออลาก่อน เกิดใหม่ เฮ้ยทำไมคราวนี้ตายเนี่ยโอ้เนี่ยเดินไม่ได้เพราะมันเนี่ยเออ รำคาญเนี่ยน่ารำคาญน่ารำคาญน่ารำคาญ เฮ้ย ตามมาสู่เรื่องน้อยของข้าองค์กรน้อยแต่สิโอ้โห ไม่ชอบเลยอ่ะไม่ชอบเลยอย่างนั้นไม่ชอบเลยอ่ะ เข้าใจแล้วทำไมคุณวัตเตอร์บอกโอ้ยเกลียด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 เนี่ยเกลียดด่านนี้ละเข้าใจละทำไมคุณวัตเตอร์ถึงบอกว่าเกลียดมันจัง เอ้ยอย่าดิเออ บอกว่ากี่ครั้งแล้วอย่าอย่า ฟังไม่เข้าใจเหรอว่าอย่าเออ ไม่จะมาหาอย่าทำไมไม่แต่งไม่ตอบไม่เล่นมุก เอ้ยไอตัวนี้มัน เอ้ยบึ้มด้วยลืมไป เอ้ยหนีดิ ก่อนตายทำไมต้องบึ้ม ก่อนบึ้มทำไมต้องตาย เออไม่โดนเราหรอกเราเก่งมั้ง เฮ้ยตรงนี้น่าจะเป็นกล่องฮิว อ่ามีกล่องฮิวด้วย กล่องเขียวก็มีเอาฟันไม่ได้อีก ทำไมอ่ะ จะไปยังไงอ่ะ อย่างเงี้ย เออฉลาด ปะล่ะ เรา ฟัน เรียกดับเบิล เออเออเนี่ยล่ะไม่มีหัวใจเลยมีหัวใจอันเดียว เว้ย มาแต่จัดหูฟังกับไมค์ ถ้าเหยียบนี้จะเกิดเรื่องไม่ดีแน่ นั่นไง เออดิฆ่ามันดิ จัดการมันจัดการมัน ตอนนี้ถ้าคุณเตอร์อยู่นี่คงไม่ตายอ่ะเอ้ย เอ้ย เอ้ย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 จัดการมัน เอ้ยเกิดอะไรขึ้นเออแหลกแหลกแหลก แหลกเลยแหลกเลย ฉันต้องไม่ตายทำไงดีเนี่ย หิวก่อนหิวก่อน เออดื่มเลือดดื่มเลือดเสร็จก็ไฟเลย เออโดนจัดหนักจัดเต็มเอาดีจัดหนักจัดเต็มเออหนี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรครับไอหัวไอหมานี่ นิสัยมันเหมือนหมา โอ้โห อะไรน่ะ ทำยังไง อย่างนี้เหรอ ทำลายมันเหรอ เฮือแข็ง ต้องจัดการมัน อ๋อต้องยิงเอา หนีก่อน หนีไปฮิวก่อน ต้องอย่างนี้แล้วก็ ชาร์จชาร์จชาร์จแล้วก็ปัง เอ้ยอย่าเฮือ ชาร์จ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 แล้วก็ปัง เอ้ย โห ระเบิดเลยเหรอ เลือดมันเมื่อไหร่จะหมดอ่ะ นี่ได้ข่าวว่าเป็นด่านบอสเอ้ยเอ้ยหนีนี่ โอ้เจ็บเลย รู้เปล่าว่ามันเจ็บอ่ะ เฮ้ออีกแล้วเหรอ โอ้ยเลือดมันเยอะ ต้องยิงฝั่งนี้ โอ้ไม่เข้า เอ้ยยิง ไม่เข้าเลยนะ ยาไฟไป เอ้ยหนี โอ้ยเจ็บ แล้วจะพังมันยังไงนะ โอ้ โอ้นี่คือไม่รู้ แล้วต้องยิงอย่างนี้แล้วก็ ไม่ใช่ หรือว่าอย่างนี้เนี่ยโอ้ยไม่เคยเล่นอะเอ้ย ต้องไงถึงจะจัดการมันได้เนี่ย อ๋อ ยิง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 ตอนนี้โอกาสยิงอ๋อ ตอนมันไม่ทำงานเนี่ยยิงได้ แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย เฮ้ยโห แล้วจะทำยังไงน่ะทำยังไงกับมันอีกอ๋อตอนนี้แหละเอ้ยชาร์จแล้วก็ยิง อ๋อ ยากนะเนี่ยยากเนี่ย ตอนนี้คือหลบใช่ไหมแล้วก็ต้องรอตอน อ๋อเพื่อจะคืนนี้เหรอเออตอนนี้แหละ เออไม่เข้า ตอนนี้ต้องชาร์จอ๋อเข้าใจละเข้าใจละ ตอนตอนที่มันหยุดการทำงานอย่างนี้แล้วก็ เฟล ชาร์จกัน ต้องรอตอนที่มันหลับอ่ะอ๋ออย่างเงี้ยแล้วก็ โอ้โห ยากเลย ต้องรอ ต้องรอตอนที่มัน นั้นอีกโอ้โห เออเริ่มเริ่มผ่านแล้วเริ่มผ่านแล้วเออเนี่ยเออ ผ่านแล้ว เยส เย้ผ่านแล้วดีใจจังเลย ฮะตั้งนานฮะก็กว่าจะไขคดีความมันได้นะ ก็หนักหนาสาหัสอยู่เรื่อยนะเออ คลิปนี้นะอะไรเนี่ยอันนี้ทำอะไรได้นะ ของอะไร ไม่รู้โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีนะสวัสดีครับนะอย่าลืมกดไลค์และ subscribe กันด้วยนะสวัสดีสวัสดีครับนะบายเจ้